2 ค่ะ น้ำมูกนะคะ มีเชื้ออยู่ถึง 97.9% นะคะ
แม่จ๋าจัดให้
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ แม่จ๋ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ มาแบ่งปันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อเวลาที่แม่จ๋าลงคลิปเกี่ยวกับสุขภาพดีๆนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดิมนะคะเราทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเชื้อน้องโคเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้ทางตา จมูก และปากใช่ไหมคะ แล้วเรารู้กันไหมคะว่าเชื้อนี้มันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเราจะต้องป้องกันตัวเองจากอะไรนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลตรงนี้มาแบ่งปันกันนะคะ ซึ่งแม่จ๋าได้ข้อมูลนี้มาจากกรมอนามัยค่ะ ที่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ลงตีพิมพ์นะคะ เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ เชื้อจะออกมาจากตัวของผู้ที่ติดเชื้อ หรือตัวของผู้ป่วยก็ออกมาจากสิ่งคัดหลั่งนั่นเองค่ะ สิ่งคัดหลั่งคืออะไรนะคะ สิ่งคัดหลั่งก็คือสารที่ร่างกายสร้างขึ้นจากอวัยวะต่างๆ ตามธรรมชาตินะคะ เพื่อทำหน้าที่แตกต่างกันไป สิ่งคัดหลั่งก็ได้แก่ น้ำมูก น้ำลาย น้ำตา เสมหะ ปัสสาวะ อุจจาระ อสุจิ หรือน้ำหล่อลื่นทางช่องคลอดเป็นต้นนะคะ เมื่อร่างกายติดเชื้อ เชื้อโรคต่างๆ ก็จะไปอยู่ตามสิ่งคัดหลั่งต่างๆนะคะ ในปริมาณที่ไม่เท่ากัน 1 นะคะ น้ำตาค่ะ น้ำตานะคะ มีเชื้อของน้องโคอยู่ที่ประมาณ 1.1% นะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ 2 ค่ะ น้ำมูกนะคะ มีเชื้ออยู่ถึง 97.9% นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปหาหมอนะคะ แล้วคุณหมอจะตรวจหาเชื้อตัวนี้ คุณหมอก็จะใช้สวอบนะคะ ไม้พันสำลีเล็กๆค่ะ ทางการแพทย์ แหย่เข้าไปในโพรงจมูกของเรานะคะ เพื่อไปเอาน้ำมูกนะคะ ด้านในออกมาตรวจหาเชื้อ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีเชื้ออยู่เยอะที่สุดนะคะ 97.9% 3 ค่ะ น้ำลายนะคะ น้ำลายก็มีเชื้ออยู่เยอะไม่แพ้กันค่ะ 88.6% นะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้แนะนำว่าเราควรรักษาระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อย 2 เมตรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพูดคุยกันแบบธรรมดานะคะ ยังไม่ได้ไอจามนะคะ ละอองฝอยของน้ำลายที่มีเชื้ออยู่นี้ สามารถกระเด็นออกไปได้ไกลเมตรกว่าๆเลยนะคะ โดยที่ตาเปล่าก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยและเซฟที่สุดคือ เราควรรักษาระยะห่างจากคนอื่นนะคะ อย่างน้อย 2 เมตร จะเป็นหรือไม่เป็นเราป้องกันไว้ก่อนนะคะ เพราะในน้ำลายมีเชื้ออยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ 4 นะคะ ในลำคอค่ะ ในลำคอมีเชื้ออยู่ถึง 60% ด้วยกัน อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือคุณหมอจะใช้สวอบค่ะไม้พันสำลีเหมือนเดิมนะคะแหย่เข้าไปในลำคอของเราเพื่อจะป้ายเอาเชื้อในบริเวณลำคอของเราไปตรวจนะคะ บางที่ก็อาจจะใช้ไม้กดลิ้นร่วมด้วยนะคะ เพื่อให้มองเห็นช่องลำคอชัดเจนขึ้น แล้วก็แหย่ไม้พันสำลีเข้าไปเพื่อป้ายเอาเชื้อบริเวณตรงนี้นะคะ ไปส่งตรวจนะคะ confirm กันค่ะในจมูกและในลำคอนะคะ ในเลือดนะคะมีอยู่ประมาณ 12.3% ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้า จะไปบริจาคเลือดก็จะต้องคัดกรองกันอย่างเข้มงวดนะคะ แต่ถ้าใครที่สงสัยว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า หรือว่าออกไปในที่ที่มีความเสี่ยง ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปบริจาคโลหิตนะคะ 6 นะคะ ในอุจจาระค่ะ ในอุจจาระก็มีถึง 70.8% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราขับถ่ายนะคะ ก่อนจะกดชักโครกนะคะ ให้ปิดฝาลงก่อนค่ะแม่จ๋าเคยอ่านข้อมูลเจอนะคะว่าเวลาที่เรากดชักโครกนะคะ มันจะมีละอองฝอยของน้ำอะค่ะที่ขึ้นมาจากชักโครกนะคะ โดยที่ตาเรามองไม่เห็นนะคะ ขึ้นมาสูงถึงได้ประมาณ 1 เมตรเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ถ้าเข้าห้องน้ำนะคะ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ ให้ปิดฝาชักโครกลงก่อนแล้วค่อยกดน้ำชักโครกนะคะ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำเสร็จนะคะ ล้างมือให้สะอาดค่ะ ล้างมืออย่างน้อย 20 วินาทีนะคะ ถูให้ทั่วทุกซอกทุกมุมนะคะ แม่จ๋ามีคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วิธีการล้างมือเพื่อกำจัดเชื้ออย่างถูกวิธีนะคะ สามารถกลับไปย้อนดูกันได้นะคะ ส่วนในปัสสาวะอสุจิและน้ำหล่อลื่นในช่องคลอด ตอนนี้ยังตรวจไม่พบเชื้อน้องโคนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้นะคะว่าเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ทางไหน และเชื้อมาจากไหนบ้าง เราก็สามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ เพราะบางคนมีเชื้ออยู่ในร่างกาย แต่ไม่แสดงอาการนะคะ แต่สามารถส่งต่อเชื้อให้กับคนอื่นได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงมีภูมิต่ำนะคะ ได้แก่เด็กคนแก่และคนที่มีโรคประจำตัวนะคะวิธีป้องกันก็คือพูดกันไปบ่อยมากนะคะ รักษาระยะห่างค่ะ เป็นไม่เป็นไม่รู้ป้องกันไว้ก่อน ยืนห่างกันนะคะ พูดคุยกันห่างกันอย่างน้อย 2 เมตรนะคะ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ดีที่สุดค่ะนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ถ้ามีหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ก็ดีนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้หน้ากากผ้าก็ใช้ได้ค่ะ ดีกว่าไม่ใส่อะไรป้องกันเลยนะคะ ถ้าไอจามนะคะ อย่าไอจามใส่มือนะคะ อย่าเอามือมาเป็นตัวรองนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ ไอจามใส่กระดาษทิชชู่แล้วทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด แต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆนะคะ หากระดาษทิชชู่ไม่ได้เลย ใช้แขนของตัวเองค่ะ ไอหรือจามใส่แขนของตัวเองนะคะ อย่าไอจามใส่มือนะคะ เพราะมือเราจะไปจับสิ่งของต่างๆ เชื้อก็จะไปเกาะอยู่ตามสิ่งของต่างๆ เราคงไม่สามารถเอาแขนของเราไปจับสิ่งต่างๆได้นะคะ ค่ะ แม่จ๋าก็หวังว่าคลิปนี้ข้อมูลที่แม่จ๋าเอามาแบ่งปันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ แล้วแม่จ๋าจะนำข้อมูลสุขภาพดีๆมาลงคลิปอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะ เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สู้ๆค่ะทุกคน